มันเอาเงินมาให้พี่ ช่วยพี่เลือกตั้งสิบห้าล้าน พี่สู้กับโรงแป้งหมดเป็นร้อยล้านแสดงว่าอะไรครับในการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยมีการใช้เงินถึงหนึ่งร้อยล้านถ้าอันนี้ไม่ใช่คุยเล่นคุณใช้เงินเพื่อทุจริตการเลือกตั้งคือเพื่อซื้อเสียง อ่ะเอาเป็นประโยคเลยนะฮะนะฮะอันนี้ผมถอดเทปมากับมือนะครับ มันเอาเงินมาให้พี่ ช่วยพี่เลือกตั้งสิบห้าล้าน พี่สู้กับโรงแป้งหมดเป็นร้อยล้านแสดงว่าอะไรครับในการเลือกตั้งครั้งนั้นเนี่ยมีการใช้เงินถึงหนึ่งร้อยล้านในการที่จะให้ได้มาซึ่งผลนะซึ่งอาจจะก็ยังแพ้เลือกตั้งอ่ะพูดตามตรงนะฮะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรครับ เงินหนึ่งร้อยล้านเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรในการเลือกตั้งคราวนั้น กกตนี่เขามีขอบเขต คุณเป็นผู้สมัครเนี่ยคุณใช้จ่ายได้ไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ล้านบาทล้านห้าแสน นะฮะอ้าวถ้าคุณบอกคุณใช้ทั้งโคราชโคราชมีสิบสี่เขตก็ยี่สิบเอ็ดล้านบาทยังไงยังไงก็ไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านใช่ไหมครับดังนั้นข้อสังเกตประการที่หนึ่งคือถ้าอันนี้ไม่ใช่คุยเล่นไม่ได้คุยโม้นะแต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าคุณใช้เงินเพื่อทุจริตการเลือกตั้งคือเพื่อซื้อเสียง ในกรณีนี้ผิดอะไรครับก็จะผิดมาตราเจ็ดสิบสามวงเล็บหนึ่งของพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสสนะครับว่าคุณใช้เงินในการซื้อเสียงนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่กกตก็จะต้อง เอ่อส่งเรื่องดังกล่าวเนี่ยไปให้ศาลพิจารณาตัดสินอีกทีหนึ่งศาลอุทธรณ์ของภาคนะครับ เรื่องนี้เนี่ยไม่มีอายุความ หลายคนเข้าใจผิดว่าเลือกตั้งผ่านมาตั้งนาน
จบไปแล้วนี่
นะฮะเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ย เขาไม่ได้ชนะเป็นสสซะหน่อยเขาเป็นฝ่ายแพ้ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะถ้าคุณซื้อเสียง ไม่ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ นะครับเขาบอกว่าแม้ภายหลังเนี่ยกกตหลังเลือกตั้งเนี่ย ไม่มีบอกเลยครับว่าภายหลังกี่ปีนะพบภายหลังเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งสิ้นดังนั้นนี่คือกรณีที่หนึ่ง ถ้าหากว่าเป็นการซื้อเสียงนะก็จะผิดมาตราแปดสิบสาม แปดสิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นกรณีที่หนึ่งนะครับเป็นกรณีที่เกิดขึ้นนะครับ
อันนี้อันนี้ประโยคนี้นะเฉพาะเรื่องการใช้เงินหนึ่งร้อยล้าน
มาตราเจ็ดสิบสามวงเล็บหนึ่งพูดผิดมาตราเจ็ดสิบสามวงเล็บหนึ่งนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือว่า เอ๊ะ ถ้าคุณใช้เงินเกินกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านแล้วคุณส่งรายงานให้กับกกต นะครับว่าคุณใช้เงินเพียงแค่ในกรอบ หนึ่งจุดห้า ล้านก็แสดงว่ารายงานของคุณเป็นเท็จ นะการส่งรายงานเป็นเท็จเนี่ยก็ผิดกฎหมายนะผิด <laughs> พรบการเลือกตั้งสสนะครับมาตราหกสิบเจ็ดนะครับก็บอกว่าถ้าความปรากฏต่อกรรมการการเลือกตั้งว่าผู้สมัครผู้ใดพรรคการเมืองใดใช้จ่ายเงินเกินกว่าจำนวนที่กำหนดนะหรือทำบัญชีรายรับรายจ่ายไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนตามความเป็นจริงอันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดประการที่สองนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยมันมีสองเรื่องหนึ่งคือใช้เงินซื้อเสียงไหม สองคือรายงานเป็นเท็จไหมก็ต้องมาดูข้อเท็จจริงกัน ตอนนี้ถัดไปครับจะมีเรื่องอะไรอีก ก็จะมีเรื่องของการที่ว่า ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อันนี้เป็นเรื่องของกฎหมายอาญาหนึ่งห้าเจ็ดนะครับพี่จะเข้าจับกุมมันนะถ้าหากว่าไปพอถ้าถ้าจะเข้ากับจับกุมมันเนี่ยมันก็พูดประเด็นเรื่องที่พี่เรื่องเรื่องพี่มาลงที่พี่ตายเลยไอ้ที่ทำมานี่พังทลายหมด ประโยคทำนองแบบนี้แปลว่าอะไรเกิดความเกรงใจเกิดขึ้นแล้วเอ๊ะจะจับไม่จับดีถ้าจับเดี๋ยวมันพูดขึ้นมาแล้วพี่ก็พังเลยอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการที่ว่าอาจจะผิดผมใช้ว่าอาจจะผิดนะในเรื่องของกฎหมายอาญาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่คุณเป็นเจ้าหน้าที่นะแต่คุณเรียกว่าเลือกปฏิบัติอ่ะไอ้นี่ทำไอ้นี่ไม่ทำอย่างนี้เป็นต้นแต่เขาบอกว่าจับแล้วไงลงแล้วไงอย่างนี้เป็นต้นก็จะแก้กันแบบนั้นไปนี่คืออย่างที่สองนะครับในกลุ่มเรื่องที่สอง กลุ่มเรื่องที่สามเนี่ยผมใช้คำว่าเป็นการใช้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อแสวงหาผลประโยชน์นะให้แก่ตัวเองหรือพวกพ้องนะครับนะครับ มีการพูดกันเนี่ยพี่จะเมาที่น้องละ สิบห้าโลนะฮะคือผมไปฟังที่สื่อมวลชนรายงาน ว่าห้าโล
ห้าโลห้าโล
ห้าโลไปฟังเทปใหม่ครับ ขยายเสียงดังๆมันมีข้อสิบเล็กๆอยู่ข้างหน้า
อาจารย์ได้ยินว่าสิบห้า
สิบห้าโลครับสิบห้าโล
ก็คือในวงการเขาหนึ่งโลคือหนึ่งล้าน
หนึ่งโลคือหนึ่งล้าน
อ่าทีนี้คนทั่วไปฟังผ่านๆจะคิดว่าห้าโลห้าโล
นะครับ เพราะเสียงเบามากและเป็นเสียงการพูดแทรกนะครับแต่ว่าถ้าฟังละเอียดเนี่ยมันไม่ใช่ห้ามันมีอะไรข้างหน้าอยู่นิด
เอาไม่เป็นไรแต่ว่าไม่ว่าจะห้าโลหรือสิบห้าโลห้าล้านหรือสิบห้าล้านในข้อกฎหมายก็ไม่ได้ต่างกันใช่ไหมอาจารย์
อ่าฮะนะครับตอนนี้เอาไปทำอะไรนะยืมยืมเขายืมเขาบอกว่ายืมนะฮะ เออพี่ยืมชั่วคราวนะฮะเออนะครับเดี๋ยวหนูก็จะเอาจากน้องนั่นแหละน้องคือใครไม่รู้นะฮะ
ไม่รู้อันนี้หมายถึงคุณจุรีพรเป็นคนพูด
เดี๋ยวหนูหนูคือคุณจุรีพรจะเอาจากน้องนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวหนูจะไปเอาจากน้องมานะครับ เอ่อ คือคือเนี่ยฟังเออฟังหนูนิดนึงนะ คือเรื่องของเรื่องหนูจะคุยกับน้องนะคือจะคุยกับน้องแต่แต่เรื่องลอตเตอรี่พี่ต้องช่วย พี่ต้องดูแลนะพี่ต้องดูแลหนูด้วย แสดงว่าอะไร เอาไปเอาตังค์เขานะคุยกับน้องเอาเงินน้องมาแต่เรื่องลอตเตอรี่พี่ต้องดูแลหนูด้วย แต่ฝ่ายชายเขาจะบอกว่าพี่รับปากพี่ต้องทำให้อยู่แล้วพี่ต้องดูแลหนูไม่รู้พี่ไม่เอาจากน้องพี่เอาจากหนูนะแต่หนูเอาจากน้องเป็นสิทธิ์ของหนูแต่ให้รู้ว่าเรื่องที่เราคุยวันนี้คือจบ นะฝ่ายหญิงก็ confirm เลยนะครับเป็นคนที่มีบทสนทนาดีมากเลยคืออะไรไม่ชัดท่านทำให้ชัดขึ้นมาทันทีฝ่ายหญิงก็บอกว่าค่ะจบเรื่องลอตเตอรี่เนาะนะฝ่ายชายก็ใช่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 นะครับอย่างนี้เป็นต้นผมว่าฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายที่เก่งในการสนทนานะบางทีเราฟังรอบแรกเนี่ยถ้าไม่มีการ confirm ไม่มีการเน้นย้ำเนี่ยเราจะไม่เข้าใจแต่มีการคล้ายๆเหมือนกับเป็นพิธีกรที่ดีอะนะคือแขกรับเชิญมาพูดไม่ค่อยเข้าใจก็มีการ
ไม่เข้าใจ ชงชงชงนิดนึง
มีการเรียกว่าสรุปข้างท้ายเรื่องลอตเตอรี่จบเท่านี้นะอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นนี่แปลว่าอะไรครับ
กับ
แปลว่าการที่คุณถ้ามันเป็นจริงตามนี้นะครับไม่ได้เป็นการพูดเล่น สิ่งที่เป็นตามนี้ก็คือว่าเอาละหนูนะจะไปเอาจากน้องมาสิบห้ากิโลแต่พี่ต้องช่วยหนูนะในเรื่องลอตเตอรี่ช่วยอะไรล่ะในเรื่องพวกนี้ในเมื่อคุณทำในเรื่องราวเกี่ยวกับการที่จะดูแลเรื่องโควตาลอตเตอรี่จัดสรรลอตเตอรี่ให้เป็นธรรมแก้ไขปัญหาลอตเตอรี่ราคาแพงแล้วทำไมจะต้องช่วยหนูด้วยและทำไมต้องเอาเงินดังกล่าวมา